สรุปน้องแดน
คิดถึงไหมคะ
สรุปน้องนายอยู่ภาคไหน
เมื่อกี้น้องแดนถามว่าน้องนายอยู่ภาคไหน
ภาคภาคภาคกลางภาคกลาง งงเลยงงเลย
ว่าไง วิดีโอวิดีโอวิดีโอ เอาพร้อมไหมล่ะ
โอเค ใช่แล้วครับ ก็วันนี้เป็นวันเอ่อที่สิบเอ็ดวันนี้วันที่สิบสองนะครับ ก็เป็นเอ่อภาพยนตร์แอนิเมชันจากของดิสนีย์และก็ Pixar Inside Out ภาคสองนะครับสำหรับใครที่ดูภาคแรกเนี่ยเก้าปีที่แล้วนะเก้าปีผ่านมาเนี่ยดิสนีย์กับ Pixar ก็จัดให้อีกเก้าโรงก็ ผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเล็กได้มีโอกาสได้รับเอ่อ ผมถือว่าเป็นเกียรติสำหรับผมมากเลย เพราะว่าเราผูกพันกับดิสนีย์ตั้งแต่เด็กนะครับ ก็ได้มีโอกาสพากย์เสียงเป็นตัวละครภาษาไทยนะครับในภาคไทยนะฮะแต่ว่ายังบอกไม่ได้ครับว่าเป็นตัวไหน
อ่า
มันจะเป็นสีสันให้กับตัว Inside Out ภาคสองนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ผมเป็นหนังที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็ใครที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีลูกมีคุณพ่อคุณแม่มีครอบครัวมีอะไรเนี่ยสามารถมาดูได้หมดเลยนะครับจะเล่าถึงการเติบโตของไรลี่แล้วก็การจัดการอารมณ์ของตัวเองนะครับผมตั้งแต่เด็กเนี่ยโตขึ้นมาแล้วมีอะไรเพิ่มขึ้นอยู่ในหัวเด็กคนหนึ่งบ้างครับก็ฝากติดตามด้วยครับผมเอ่อ Inside Out ภาคสองครับผม
ตอนแรกที่เขาติดต่อมาว่าแบบเอ้ยน้อง
นะเธอ
น้องนายมาพากย์นิดนึงมาพากย์
ใช่ ตอนที่จะพากย์ใช่ไหม
ตอนอ๋อ
ตอนแรกดีใจดีใจแบบดีใจเลย เพราะว่าเรา เรารู้สึกผูกพันกับละครแล้วก็เอ้ยภาพภาพยนตร์แอนิเมชันนะครับ แล้วก็ตัว Inside Out เนี่ยก็เป็นหนังที่แบบผมผมพูดว่าเป็นเรื่องอันดับหนึ่งในใจของผมของดิสนีย์เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังจิตวิทยาที่สนุกแล้วก็เอามาย่อยเป็นความเข้าใจคนที่ง่ายอะครับผมแล้วก็มันมีแต่ความน่ารักอ่ะมันมีแต่ความน่ารักแล้วก็ความจริงแล้วก็ ผมรู้ว่าเวลามันจะ product แบบทำมาเรื่องนึงเนี่ยมันใช้เวลานานแค่ไหนแล้วเราได้เป็นส่วนเล็กๆอะครับในในการพากย์เสียงครั้งนี้ของแอนิเมชัน
มันมีความยากง่ายขนาดไหนอะนายกับกับการพากย์เสียง
ก็ตอนไปพากย์ตอนแรก ก็งงว่าแบบเอ้ยเราต้องใช้เสียงไหนวิธีการพากย์ทำไงพี่เขาเปิดห้าสี่สามสองหนึ่งเรายังยืนอึ้งอยู่ <laughs> อะไรเงี้ยแต่ก็ทีมดิสนีย์ก็น่ารักครับก็ช่วยช่วยพากย์กันแล้วก็เอ่อก็มีทีมของดิสนีย์แล้วก็ทีมพากย์อะไรก็คอยช่วยผมมาสอนเป็นเป็นประสบการณ์ใหม่เลยเป็นวิชาใหม่อย่างเงี้ยครับ
เราต้องปรับเรื่องโทนเสียงหรือว่าอะไรไหมนาย
มันก็ อาจจะเรียกว่าจังหวะจังหวะอะไรอย่างงี้ดีกว่าโทนเสียงผมก็ไม่ได้ปรับอะไรมากหรอกครับ เออ
ไหนน้องนายลองลองลอง
ก็ยังก็ยัง
test เสียงดิ
test test
test เสียงแนะนำว่าเป็นนายณภัทรอะที่ภาคอ่ะ
ลอง
เอาเสียงที่ท่าไหนกัน
เดี๋ยวว่า คือว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวต้องไปดูในโรงเขาเขายังไม่ให้ผมบอกอะไรทั้งนั้นไปดูในโรง
แต่แต่ส่วนตัวเองชอบตัวไหนมากที่สุดในเรื่องนี้อะ
ผมชอบทุกตัวเอ่อตัวจอยก็ชอบรู้สึกว่ามันมี
อ่า
เฮ้ยเราเลยนี่หว่า
เอ้ยเอ้ย
น้องนายเป็นสีไหนชอบสีไหน
พี่แกแล้ว
จริงๆชอบทุกสีนะแต่ก็ชอบสี อืมเรียกเรียกตัว sadness ก็ได้ตัวร้องไห้หลายๆคนมองข้ามไปแต่ว่าใช่แต่ว่าจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเวลาเราแบบมีอะไรเราได้ปลดปล่อยร้องไห้มาหลังจากนั้นมันจะเกิดการเรียนรู้ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับผม
ซึ่งมันตรงข้ามกับชีวิตจริงก็คือสีชมพูอยู่ เขินอายมันเขินอายนั่นไงดูอยู่
เนี่ยเนี่ยอ่า
ได้เหรอ ได้เลย โอเคโอเคเข้าเลยเนาะเก่งมาก
ได้ได้ นั่นแหละ
เอาเอาปากปากปาก ปากเลย
ได้ได้ก็สำหรับใครที่เป็นแฟนดิสนีย์แล้วก็พิกซ่านะครับผมฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้เลยนะครับ Inside Out ภาคสองนะครับเก้าปีที่รอคอยกันมานะฮะแล้วก็เอ่อภาคภาคนี้พิเศษยิ่งขึ้นเพราะว่าตัวละครสนุกสนานมากแนะนำนะครับว่าต้องมาดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะครับดูที่ไหนเนี่ยก็ไม่ได้อรรถรสแล้วก็ไม่ได้ความแบบ ความอิ่มอกอิ่มใจเท่าในโรงภาพยนตร์อีกแล้วนะครับแล้วก็เอ่อถ้าใครที่อยากดูภาคไทยก็รบกวนรบกวนลองดูนะครับแล้วก็ผมรับรองว่าสนุกแน่นอนแล้วก็เอ่อลองไปเดากันนะครับว่าผมได้พากย์เป็นตัวไหนนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับ Inside Out วันที่สิบสองนี้วันแรกทุกโรงภาพยนตร์ครับผม
อ่าเอาเลย
สวีทสวีทสวีท
สรุปเป็นประเทศสวิตหรือประเทศสวี
ประเทศสวิต
อ่
เออแต่
ประเทศสวิต
า
ว่าที่มันสวีท
ที่มีช็อกโกแลตที่หวาน sweet มาก
อ๋อ
โอเค
แม่
เป็นยังไงบ้างคะไปเที่ยวมา
สนุกสนุกก็แบบ มีมีคิวกันพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออไปไปเลยเพราะว่าเราตอนนั้นก็ทำงานหนักกันทั้งคู่อีก
ไปหลายวัน
ใช่ไปไปไปหลายวันเพราะว่า มันเป็นจังหวะที่พอดีก็เลยแบบเอ้ยไปเลย พอแล้วแล้วทีนี้มันก็แบบ เอ้ยมันอยู่ในช่วงที่พอดีทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไป
จริงๆวางแผนมานานไหมคะกว่าที่จะเคลียร์คิว
ไม่นานไม่นานคิวยากกันทั้งคู่เลยครับแต่พอได้คิวก็เออไปไปเลย
เออ
ใครเป็นคนใครเป็นคน plan นะนาย
ทำไมถึงเลือกสวิต
อะไรนะ
ใครเป็นคน plan ว่าจะไปเมืองไหนเมืองไหนไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็ช่วยกันสองคนแหละแต่แต่หลักๆก็ผมก็อ่านแล้วก็นี่แล้วก็มาคุยกับเฟิร์นว่าเป็นไงบ้างอะไรเราอยากไปตรงนี้ไหมหรือตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมถึงสวิตอะคะ
เราชอบธรรมชาติ
อ่า
อย่างแรกเลยคือชอบธรรมชาติแล้วก็เอ่อชอบเดินชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ
ชอบเดิน
ชอบเดินชอบเดิน
ชอบชอบเดินชอบวิวธรรมชาติชอบเสียงน้ำชอบเห็นเขียวๆอะไรอย่างเงี้ยทั้งคู่เลย
เออ แล้วนายเก่งมากนะพาใบเฟิร์นขึ้นสลิงได้เนี่ย
เขาเก่งกว่าผมอีกนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะ
คือพี่เคยเห็นคนร้องไห้แบบน้ำตาไหลออกข้าง
เป็นอย่างนั้นเหรอ
อันนั้นคือกลัวจริงหรือยังไง
เขาเป็นอย่างนั้นเหรอ
คือคือผมอะเคยเคยบ่นกับเขาว่าเอ้ยอยากเล่นนะแต่ว่าที่ผ่านมาที่เคยไปสองสามรอบก็ไม่ได้เล่นเลยอย่างเงี้ยแล้วก็พอเขารู้ว่ามันมันเป็นเครื่องเล่นที่ต้อง book booking ล่วงหน้าอะไรเงี้ยแต่พอกำลังจะลงเขาแล้วมันมีที่ว่างอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เฟิร์นก็ถามตลอดเลยเล่นไหมหน้าตาตื่นเต้นมากเล่นไหมอย่างเงี้ยผมก็แบบ โหนะเฮ้ยอยากเล่นอยากเล่น <laughs> ก็ไปเล่นแต่ระหว่างเดินไปที่เครื่องเล่นเขาก็แบบค่อยๆเปลี่ยนสีหน้า <laughs> แล้วซื้อตั๋วไปแล้วเออ
เออ
คือจริงๆเขากลัวแต่ว่าพอเราอยากเล่นเขาก็เลยจะไปเล่นด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ตอนหลังเขายอมรับว่าเป็นอย่างนั้นแหละใช่ก็ก็น่ารักมาก น่ารักน่ารักเขาคงไม่รู้ด้วยแหละว่าตอนแรกเล่นอะไรเพราะ
อ่า
มันมันไกลมากอะผมก็ชี้ให้เขาดูว่ามันมีซุ้มอย่างเดียว
อ่า
แล้วก็
นึกว่า
นั่นแหละก็ตาม
แล้วพอตอน
นึกว่าเป็นกระเช้าสวย
ใช่ใช่ใช่
ตอนที่เขามาเฉลยว่าเขากลัวนะแต่แบบเพื่อเราอะไรอย่างเงี้ยเขาเล่นแล้วบอกเขาว่ายังไงอะ
นะ น่ารักน่ารักแบบ
อ่า
น่ารักจริงๆน่ารักจริงๆน่ารักจริงๆแล้วก็
จริงเหรอพูดแค่น่ารักจริงเหรอ
ๆแล้วลงมาปลอบขวัญกันไหม
จริง
ซื้อไอติมให้ซื้อไอติมให้ซื้อไอติมให้กิน
อ๋อ
นั่นแหละครับแล้วก็
ทริปนี้มี moment น่ารักน่ารักเยอะนะที่ออกมาภาพถ่ายที่ออกมาเป็นไงบ้างนาย
ดีนะคือแบบสนุกสนุกสนานแล้วก็ทำงานทำงานมาหนักทั้งคู่เลยก็ได้พักผ่อนจริงๆแล้วก็ มันมันสนุกครับแล้วประเทศเขาก็ภูมิทัศน์อะไรก็สวยงามคนก็น่ารักครับผมแล้วก็ไปช่วงนี้อากาศก็ดีอย่างเงี้ยครับแล้วก็
การเอ่อการไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันสองคนอย่างนี้มันได้เรียนรู้อะไรกันบ้างอะนายจริงๆแล้ว
ได้ได้รู้จักกันมากขึ้นนะมันมันไม่ได้แบบสบายอ่ะทริปที่พวกผมเลือกไปมันมันลุยมากเลยนะเอาจริงๆแล้วเฟิร์นก็ลุย
พี่ถามหน่อยว่าทำไมเราถึงไม่เลือกไปตรงสวิตที่มุมมันสบายสบาย
ที่มัน
ทำไมเราต้องไปเดินเขาไป
สวยธรรมชาติดีๆเราไม่ติดโรแมนติกเออ
มันมีมะหรือว่ายังไง
เป็นคำถามที่ดี
เออ
เออ
ผม
ทำไม
ผมก็เลยต้องมาถามตัวเองตอนนี้
เออเออเออ
ไม่หรอกคือเราเราชอบอะไรที่แบบอยู่กับธรรมชาติจริงๆจุดที่เป็นท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์นเขาก็อาจจะแบบรู้สึกว่าเอ้ยเห็นในภาพได้แต่เขาอยากสัมผัสที่เป็นธรรมชาติที่แบบภูมิเทศที่มันไม่มีจริง
เขามีสะกิดไหมว่าทำไมไม่ไปที่แบบ
เออหรือ เออหรือระหว่างทางมีใครงองแงมาระหว่างนายกับใบเฟิร์นใครงองแงมากกว่ากัน
สวยๆถ่ายรูปสวย
ไม่มีงอแงนะช่วยกันทั้งคู่แล้วก็ หลงกระจายเฟิร์นแล้วแบบเออหลังๆเรา รู้สึกว่าเอ้ยเรากินข้าวกินอะไรแล้วแบบคิดถึงอาหารไทยอย่างเงี้ยเฟิร์นก็จะคอยทำให้น่ารักตลอด
เขาเขาโชว์ฝีมือทำอาหารหลายมือไหม
ผมผมชอบไหมเหรอ
ๆไม่ใช่หลายมือหลายมือ
อ๋อ หลายมือทำหลายมือนะเขาแบบจริงๆแล้วเขาเป็นคนชอบทำอาหารนั่นแหละ
อร่อยไหม
อร่อย
อ่าเดี๋ยวตาแข็ง
ไม่ทำไมเดี๋ยวนะแป๊บนึง
อร่อยจริง
เดี๋ยวตาแข็ง
อร่อยจริง
อะไรอร่อย
จังหวะจังหวะช็อตเมื่อกี้
อร่อย
อะไรอร่อยอะไรอร่อย
อะไรอร่อย
อร่อยหมดแหละเขาทำอะไรก็อร่อยหมดแหละ
อ่า
เออนี่คือเพราะว่าเขาทำหรือเปล่ามันถึงอร่อย
ไม่หรอกไม่หรอกอร่อยจริงแต่เขาแบบเฟิร์นก็จะแบบมีความแบบไม่มั่นใจว่าเฮ้ยรสชาติเป็นไงเพราะปกติเขาก็ทำกินเองอะไร
มีมีตีกันไหม
อะไรนะ
มีตีกันไหมในทริป
ไม่มีไม่มีไม่มีเลยใช่เขาเขาเป็นคนน่ารักเข้าอกเข้าใจทุกอย่าง
ถ้าอย่างนี้ก็แปลว่าจะมีทริปหน้าอีกไหมคะ
ต่อไปก็สบายแล้ว
ก็ก็ดีนะก็ก็วางแผนว่าเออคงเที่ยวกันเรื่อยๆตราบใดที่มีเวลาว่างเพราะหลังจากนี้เราทั้งคู่เฟิร์นยิ่งเฉพาะเฟิร์นเนี่ยเขาก็เออกลับมาก็เวิร์กช็อปละครเรื่องใหม่อย่างเงี้ยแล้วก็คงไม่มีคิวกันอีกยาว
ต่อไปต้องต้องไปรีบ
พอพ่อหนุ่มกรรชัยเราแอบเป็นห่วงว่ากลับมาจะเป็นเบาหวาน
เออพี่หนุ่มเขาแซวเห็นหรือเปล่า
ๆเห็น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 ก็
แล้วยังไงล่ะ
ก็โทรหาแล้วโทรหาแล้ว
เขาบอกว่าเขาเขาแซวอะไรบ้าง
ว่า
ใครนะ
พี่หนุ่มแซวอะไรอีกไหม
ไม่เขาสาธุอยู่
อ๋อ
สาธุอยู่
แรงอยู่นะ
อ้าวก็จริงไงผมรู้จริงไงผมก็โทรไปได้ได้ยินเสียงด้วย
เออ
อ๋
สาธุ
ใช่
อ
แค่ใจแซวว่าหวาน
แล้วเขาแซวอะไรเพิ่มอีกไหม
อะไรนะ
เขาแซวอะไรเพิ่มไหม
เขาแซวอะไร
ไม่ก็เขาก็บอก enjoy เที่ยวให้สนุกอะไรเงี้ยเขารู้ว่าเออคิวคิวแต่ละคนมันยากมากเลย
อ่ะน้องนายขออนุญาตถามช่วงที่เราโดนพี่โพสมันก็มีเกิดดราม่านิดหน่อย
ได้เลย ได้เลย
แม่โพส
อ่าอ่าใช่ใช่
ได้เห็นไหมคะ
แม่เหงา
เห็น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 
ตกใจไหมนักข่าวก็ตกใจ
คือก็จริงๆมันเป็นเรื่องปกติคนเรามันเจอแบบเรื่องอารมณ์หลายหลากหลายอารมณ์มาแหละ
อ่าอ่า
มันเรื่องเรื่องเรื่องการแบบ เออความเหงามันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกวัยอย่างเงี้ยครับก็อยู่ที่เราจะบริหารจัดการอารมณ์ยังไงมันมีหลากหลายแบบมากไปอยู่กับเพื่อนไปเที่ยวไปดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็บางคนก็เลือกลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับผมก็
ตอนที่แม่โพสได้โทร มาถามแม่ไหมคะว่าแบบเออโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
เกิดอะไร
เพื่อนๆเขาก็อยู่รอบข้างพอแล้วเสร็จก็มีเพื่อนเขาทุกคนมารับไปกินข้าวก็โอเคหลังจากนั้นเขาก็ไปเที่ยวไปอะไรเล่น
ก็เลยเขียนแคปชั่นว่าอิ่มมาก
<laughs> กินข้าวครับ
เพราะว่าคนคนก็กลายเป็นว่าโยงว่า เออ เราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเออแม่อยู่บ้าน
เราไปเที่ยวกับแฟนแล้วแม่อยู่บ้าน
ใช่นั่นแหละครับแต่ก็ไม่ไม่มีอะไรครับกลับมาก็พูดคุยกันแล้วก็ซื้อของฝากกัน
แต่ทีนี้ก็คือไม่มีอะไรอยากคุณอยากคิดมากไปกว่านั้นใช่ไหมนาย
ไม่มีอะไรก็เป็นอารมณ์มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะผมถ้าใครอยากเข้าใจนี่มาดู Inside Out จะเริ่มรู้สึกว่าเออเข้าใจอารมณ์ของแบบคนมากขึ้นมีหลากหลายกดคอยกดปุ่มอยู่ในหัวอย่างเงี้ย
อ่า ก็อย่าให้หลายคนพยายามอย่าโยงไปแบบนั้น
ใช่อย่าโยงเลยครับผม
ไม่
อะอย่างอย่างตอนนี้คุณแม่อยู่ที่เขาใหญ่ไหมคะ
ตอนนี้อยู่กรุงเทพครับผมใช่อยู่กรุงเทพเขาก็ไปไปมามา
พอพอเขาได้ไปเปลี่ยนบรรยากาศต้นเขาดีขึ้นมากไหม
แต่คือเรา
ดีขึ้นนะผมก็ขับรถไปเยี่ยมเขาไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โชว์บ้านอะไรดู
พอเห็นช่วงหลังๆคุณแม่ก็คือมีเพื่อน มีเพื่อนคอยอยู่ด้วย
ใช่ใช่เพื่อนเพื่อนเขารอบข้างก็น่ารัก
แต่ล่าสุดเขามีลูกรักคนใหม่แล้วล่ะ
เห็น
เห็นยัง
เห็นหรือยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วน่ารักดีน่ารักดี
เห็นยัง
เออ
ใช่เขาน่ารัก
แซวไหมแซวแม่ไหมแซวแม่ไหม
นี่เราเออ
ไม่ได้แซวไม่ได้แซวเห็นเขายิ้มเห็นเขาอะไรก็ happy
คนแซวนะว่าโอ๊ยน้องนายต้องบอกแล้วนะแม่มีลูกรักคนใหม่
เขาก็บอกแล้ว
เออ
แล้ว
เขาน่ารักจริงครับเขาน่ารักจริงครับทีมทีมผมนี่ก็ไปเจอเขาก็มาเล่าให้ฟังตลอดว่าเออน่ารักน่ารัก
คือแบบมันก็โอเคใช่ไหมที่ทำให้แม่แบบสดใสขึ้นกับการที่มีเพื่อนเพื่อนมีน้องๆมา
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วคนเราถ้าแบบทำอะไรแล้วมีความสุขมันก็มีแต่สนับสนุนให้ทำอยู่แล้ว นั่นแหละครับ
โอเคนะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ